ออนเซ็น ว้าวประมาณนี้เราก็เลยทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ออนเซ็นนะคะ ซึ่ง ง่ายโคตรโคตรเลยง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะพอน้ำเดือดปุดๆแล้วนะคะ เราเทน้ำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาไข่ใส่ลงไปค่ะ เอาไข่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดฝาแล้วทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แค่นี้เอง
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ใส่มาม่าหม้อนี้กันเลยนะคะ ไข่ออนเซ็น ว้าว ใครอยากให้สุกน้อยกว่านี้หน่อยก็ ทิ้งไว้สัก 15 นาทีก็ได้ แต่เราชอบประมาณนี้ เราก็เลยทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆสำหรับไข่ออนเซ็นทำที่บ้านได้เลยไม่ต้องใช้อะไรเลยเพียงแค่หม้อต้มน้ำนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน คอยติดตามคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันนะคะ บ๊ายบาย